หมอมีนปูขอฝากถามหน่อยค่ะว่าปีหน้าคนที่เกิดราศีมีนจะเป็นยังไงคะ
ครับ
ภาพรวมแล้วเห็นว่ามีเกี่ยวกับการโยกย้าย
เต็มที่เออ อือฮึ
ไปในทางที่ดีไม่ดีคะ
คือเรื่องการโยกย้ายเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงนะครับเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเราไม่ต้องไปซีเรียสกับมันมาก
อืม
นะครับดูแค่ว่ามันมีเรื่องเปลี่ยนแปลงแล้วโอเคไหมนะครับคือดีขึ้นนะครับดีขึ้นในเรื่องไหน
อืม
นะครับบางทีเอ๊ะเปลี่ยนบางคนเปลี่ยนในเรื่องงานปุ๊บแล้วมีปัญหามากขึ้นแต่การที่มีปัญหามากขึ้นนั้นหมายถึงว่าเราจะมีการที่เติบโตในหน้าที่การงานและเงินที่มากขึ้นอันนั้นผมว่าโดยรวมก็ถือเป็นข้อดี
อืม
นะครับแต่ในเรื่องของการยกย้ายนะครับค่อนข้างเด่นในเรื่องของราศีมีนนั้นค่อนข้างที่จะดีแล้วนะครับเพราะคนเราจะโยกย้ายได้เนี่ยมันต้องไปในสู่ในสิ่งที่ดีกว่า
ค่ะ
นะครับทั้งเรื่องของการงานสถานที่แล้วก็การเงินครับอืม
หนึ่งก็คือต้อง โอเคละต้องตั้งรับให้ดีสองคือต้องอาศัยความอดทนไหมคะ
อืม ใช่ความอดทนสูงนะครับแล้วก็การมองภาพนะครับ
อืม
positive thinking หรือทัศนคติที่ดีการงานของคนที่เกิดราศีมีนเนี่ยมันก็มีคนราศีมีนเนี่ยจะคล้ายๆราศีกุมราศีกุมเขาจะเป็นลักษณะของครีเอทิฟความคิดสร้างสรรค์แต่ว่าลักษณะของราศีมีนเนี่ยเป็นคนที่เป็น mix and match ค่อนข้างดี
ตัวเลขก็ต้องมาพร้อมกับการเงิน
อืม ใช่ครับ
การเงินจะบวกไหมคะ
การเงินนะครับก็ขึ้นอยู่ที่บอกนะครับก็คือว่าโดยลึกๆแล้วเนี่ยในช่วงนี้นะครับของราศีมีนเนี่ยปี2ปีนี้มันจะขึ้นค่อนข้างเยอะ นะครับพอขึ้นค่อนข้างเยอะแล้วก็ ประกอบกับการที่ ได้ทำสิ่งที่ตัวเองชอบปุ๊บเนี่ยนะครับก็มันในเรื่องของการงานการเงินปุ๊บมันก็ไปได้เร็วขึ้น
อืม
นะครับการเงินสำคัญที่เก็บฮะราศีมีน รู้เลย <laughs> ใช้เก่งกับราศีกุมนะฮะความรักคู่ครองนะครับในเรื่องของราศีมีนนั้นก็ปีนี้เนี่ยคือจริงๆด้านความรักเขาเฉยๆนะครับในเรื่องของราศีมีนนะครับจะเด่นในเรื่องของตัวการงานและการเงินมากกว่านะครับความรักของเขานี่เรียกว่าเฉยๆเรียบๆเลยนะครับใครมีอยู่แล้วก็รักษาได้
อืม
นะครับปัญหาเรื่องมือที่3หรืออะไรต่างๆเข้ามาก็ในช่วงของปี2560เนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยมาก
อืม
นะครับหรือคนที่ยังไม่มีคู่เนี่ยก็คือเขาก็ไม่ได้คิดหา นะครับก็คือยังเหมือนพอใจสบายรู้สึกสบายอยู่กับเพื่อนฝูงอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือพอใจมากกว่า
ดูเหมือนไม่โฟกัสเรื่องความรักคือเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นรับสภาพได้
ก็แต่ละปีมันก็มีเรื่องที่โฟกัสต่างกันนะครับในเรื่องปีนี้เขาควรจะโฟกัสเรื่องงานมันก็ควรจะไปโฟกัสเรื่องงานเพราะความรักเขาก็
อืม งาน
maintain ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าในเรื่องของตัวราศีมีนนะครับก็อาจจะต้องระวังในเรื่องของการใช้จ่ายเรื่องเงินมากกว่า
อืม อืม
นะครับแล้วก็ในเรื่องของคนที่เข้ามา หาคนที่เกิดราศีมีนเนี่ยจะต้องระมัดระวังนะครับเพราะอาจจะมีคนที่เข้ามาที่ เหมือนเสนออะไรที่ น่าสนใจ
อืม
นะครับเข้ามาค่อนข้างเยอะแล้วทำให้คนที่เกิดราศีมีนนั้นเขาอาจจะมองโลกในแง่ดีด้วยแล้วก็อาจจะทำให้คนนั้นน่ะ หมายถึงไปทำธุรกรรมอะไรด้วยแล้วมันเกิดผลเสีย คนที่เข้ามามีเรื่องที่แย่เรา ราศีมีนก็อาจจะต้องไปช่วยแก้ไขปัญหา
อืม
ให้ตัวเขาด้วยครับ
ค่ะ
ก็ราศีชงกับราศีมีนก็จะเป็นราศีสิงห์นะส่วนที่ราศีที่เข้ากันได้มากเป็นพิเศษของราศีสิงห์นะ ของราศีมีนนะครับก็คือเป็นราศีกรกฎนะครับ
อืม
ราศีมังกรราศีพิจิกนะครับราศีพฤษภแล้วก็ ราศีกันนะครับ
ที่เข้ากันดีนี่รวมถึงว่าถ้าจะมาเป็นแฟนเป็นคู่ครอง
ทุกอย่างครับก็คือจะคุยกันง่ายเหมือน เดี๋ยวนี้เขาก็จะเรียกว่าเคมีตรงกันอะไรอย่างเงี้ยครับนะครับเคมีตรงกันคุยกันเจอปุ๊บยิ้มกันอะไรเงี้ยเออยิ้มปุ๊บเฮ้ย
อืม
รู้สึกว่าอยากทำงานด้วยแต่กับบางคนยิ้มปุ๊บแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยไม่อยากทำงานด้วยเลยอะไรเงี้ย
อืม อืม
อาหารเสริมดวงของคนที่เกิดราศีมีนเนี่ยเขาจะให้เน้นในเรื่องของเต้าหู้ไข่กับนมนะครับ
เหมือนชาวญี่ปุ่นเลยอะค่ะชาวญี่ปุ่นจะเน้นเรื่องเต้าหู้
โอ้เนาะเต้าหู้ไข่นมครบหมดเลยนะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อะไรประมาณนี้ก็คืออาจจะทำให้มันเป็นอาหารที่มีธาตุน้ำค่อนข้างที่จะสูงนะครับเพราะราศีมีนก็เป็นราศีที่เกี่ยวกับเรื่องน้ำนะครับ
อืม ส่วนครั้งหน้าค่ะคุณผู้ชมคะจะเป็นคิวของราศีเมษ
อืม
ก็คือคนที่เกิดระหว่างวันที่ 21 มีนาคมถึงวันที่ 19 เมษายนนะคะอย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้หมอมีนตีสิบและดิฉันขอลาคุณผู้ชมไปก่อนขอบคุณสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ
ครับ